รายการวันที่ 31 มกรานะครับ ปิดบัญชี รายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธินะครับ เข้าไปที่บัญชีแยกประเภทนะครับ คลิกที่ Workflow เข้าไปที่ปิดบัญชีนะครับ GJ นะครับ โอเค คลิก F3 เพื่อเพิ่มนะครับ จะลงวันที่ 31 01 58 ปิดบัญชี รายได้และค่าใช้จ่ายนะครับ กด F10 เพื่อบันทึกนะครับ รายการวันที่ 31 มกราคมปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธิ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับ